ในระหว่างความขัดแย้งของไทยกับกัมพูชานะครับมีประเด็นประวัติศาสตร์เรื่องหนึ่งซึ่งคนไทยหันมาสนใจกันมากก็คือเรื่องการจับพญาละแวกมาตัดศีรษะและเอาโลหิตมาล้างพระบาทพระนเรศวรมหาราชตอนหนึ่งของประวัติศาสตร์นี้นะครับมันทำให้คนไทยรู้สึกว่าโอ้โหสะใจเหลือเกินในการที่จะประหารผู้นำประเทศกัมพูชาแล้วก็เอาเลือดมาล้างพระบาทหรือเท้าของผู้นำประเทศไทยให้หายแค้นนะครับในประวัติศาสตร์ก็ระบุว่าพระนเรศวรมหาราชทรงตีเมืองละแวกหรือเมืองหลวงของกัมพูชาในตอนนั้นได้ก็จับนักพระสัตถาหรือพญาละแวกมาเอามาประหารตัดศีรษะเอาเลือดมาล้างเท้าเนี่ยก็เพื่อให้หายแค้นตอนที่กรุงศรีอยุธยาติดพันกับศัตรูอื่นกัมพูชาก็จะยกทัพมาตีเมืองไทยแทงข้างหลังประเทศไทยอยู่ทำให้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงแค้นพระทัยนะครับเมื่อการศึกที่อื่นสงบแล้วสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงทรงยกทัพไปตีเมืองละแวกก็คือเมืองหลวงกัมพูชาแห่งนั้นนั่นเองแล้วก็ตีได้เมื่อตีเมืองละแวกได้ก็จับนักพระสัตถากษัตริย์กัมพูชาเนี่ยมาตัดศีรษะอย่างที่ผมบอกไว้ก็เอาเลือดล้างพระบาทแต่เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่นักประวัติศาสตร์โต้เถียงกันอย่างดุเดือดมาหลายสิบปีแล้วว่าไอ้พิธีปฐมกรรมเนี่ยนะครับเนี่ยพิธีนี้เรียกว่าพิธีปฐมกรรมมันมีอยู่จริงหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ปรากฏในประวัติศาสตร์ตอนไหนเลยแถมปรากฏชื่อแล้วยังเป็นเรื่องอื่นเสียอีกนะครับอย่างเช่นในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็เอ่ยถึง พิธีที่เรียกว่าปฐมกรรมเหมือนกันแต่เป็นพิธีที่เกี่ยวกับการคล้องช้างนะครับการคล้องช้างเอาช้างป่ามาเป็นช้างหลวงเนี่ยเขามีพิธี3ขั้นตอนเขาเรียกพิธีปฐมกรรมปฐมแปลว่าแรกครั้งที่1นะครับ พิธีมัธยมกรรมหรือพิธีตอนกลางและพิธีอุดมกรรมหรือพิธีขั้นตอนสุดท้าย เราไม่รู้หรอกครับว่าพิธีปฐมกรรมกับมัธยมกรรมมันคืออะไรแต่ในฉันดุษฎีสังเวยก็คือฉันที่เอาไว้กล่อมช้างเนี่ยเขาบอกว่าพิธีอุดมกรรมเนี่ยเสร็จแล้วช้างก็จะเชื่องเป็นพิธีคชศาสตร์คชศาสตร์คือศาสตร์ในการควบคุมช้างช้างนี่นะครับถือว่าเป็นยุทธปัจจัยนะไม่ใช่ช้างขี่เอาไว้เล่นๆเอาไว้ดูเท่ๆช้างคือรถถังช้างคือรถรบช้างคือรถเกราะสมัยโบราณเอาละครับสรุปก็คือปฐมกรรมในพงศาวดารอื่นๆเนี่ยมันหมายถึงพิธีการเลี้ยงช้างให้เชื่องแล้วเอามาใช้งาน แล้วพิธีปฐมกรรมซึ่งเอาเลือดศีรษะเลือดจากศีรษะของเจ้าเขมรมาล้างพระบาทของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยมันพิธีอะไรกันแน่นะครับนักประวัติศาสตร์ก็เถียงว่ามันไม่มีอยู่จริงแล้วมันเป็นการจดผิดของ อาลักษณ์บันทึกพงศาวดารมากมันเป็นพิธีซึ่งไม่มีอยู่จริงหรอกมันเป็นพิธีที่ไทยเขียนขึ้นมาเพื่อข่มเขมรหรือเปล่านะครับเถียงกันอย่างนี้บางคนก็ว่าจะพญาละแวกนี่ก็ไม่ได้ตายนะไม่ถูกพระนเรศวรทรงประหารแต่ว่าหนีไปอยู่ที่เมืองลาวหนีไปอยู่ที่นู่นที่นี่ได้นะครับก็เป็นข้อถกเถียงกันมากมายเกี่ยวกับพิธีปฐมกรรมและการจับพญาละแวกมาตัดศีรษะนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราโฟกัสกับตอนนี้ก็คือว่าพิธีปฐมกรรมมันคืออะไรนะครับ ผมได้ไปค้น ดูในหลักฐานบางแห่ง พบพิธีปฐมกรรมที่ไม่เกี่ยวกับพิธีของช้างนะครับเป็นพิธีปฐมกรรมอีกรูปแบบหนึ่งอยู่ในหนังสือราชาธิราชนะครับราชาธิราชเป็นพงศาวดารหรือประวัติศาสตร์มอญนะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงให้แปลขึ้นมานะมีเกร็ดนิดนึงนะครับ รัชกาลที่1เนี่ยนะครับทรงมีเชื้อมอญอยู่บรรพชนของพระองค์เนี่ยเป็นมอญอพยพมากรุงศรีอยุธยาดังนั้นอาจจะอนุมานได้ว่าทรงให้แปลพงศาวดารมอญก็เพราะอาจจะเกี่ยวข้องกับบรรพชนของพระองค์ก็เป็นได้นะครับกลับมาที่ราชาธิราชราชาธิราชเนี่ยเป็นชื่อของกษัตริย์มอญผู้ปกครองหงสาวดีนะครับในช่วงต้นกรุงศรีอยุธยานะครับชื่อสมเด็จพระราชาธิราชทรงเป็นผู้สร้างอาณาจักรมอญให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาแต่ว่าก็ไปรบกับพม่าซึ่งปกครองอาณาจักรอังวะอยู่ฝ่ายอังวะหรือพม่าเนี่ยมีเจ้านายซึ่งรบเก่งอยู่องค์หนึ่งเรียกว่ามังรายกยอชวานะครับรบกับมอญรบกับพระเจ้าราชาธิราชกันอิลุงตุงนาง จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งนะฮะ พระเจ้าราชาธิราชทรงจับมังรายกยอชวาแล้วก็ถามว่าอยากจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าสมเด็จพระราชาธิราชทรงคิดอย่างนี้ครับว่าเราก็อยากจะใช้ตัวมังรายกยอชวาแต่ว่าถ้าปล่อยเอาไว้เดี๋ยวมันจะกลับมาฆ่าเราอีกดังนั้นก็ทรงจัดพิธีปฐมกรรมขึ้นคือทรงขึ้นไปที่เกยเกยก็คือที่ขึ้นหลังช้างนะครับเกยช้างเนี่ยก็คือเหมือนบันไดขึ้นไปให้คนไปขึ้นบนหลังช้างนะตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับลองไปดูที่หน้าวัดโพวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามก็ยังมีเกยช้างอยู่นะครับพระเจ้าราชาธิราชก็ทรงไปประทับบนเกยนะครับหลังจากนั้นก็เอาพระบาทวางบนค้องชัยนะค้องที่ไว้ตีโหม่งโหม่งเนี่ยแหละครับเป็นค้องชัยเนี่ยหมายถึงค้องที่เอาไว้ตีเวลาออกสงครามจากนั้นพวกพราหมณ์ปุโรหิตก็จะเอาน้ำเนี่ยไปเทราดบนพระบาทให้น้ำล้างพระบาทไหลตกลงไปข้างล่างเกยซึ่งมีมังรายกยอชวานั่งอยู่พอน้ำตกมังรายกยอชวาก็ตายลงไปในทันทีนะครับ ในพงศาวดารราชาธิราชบันทึกไว้อย่างนี้นะครับมันสะท้อนอย่างหนึ่งครับว่าไม่รู้จะมูหรือไม่มูดีแต่ว่าเหมือนกับว่าพิธีปฐมกรรมนี้มีเจตนาเพื่อจะให้ศัตรูเนี่ยตายด้วยการใช้เวทมนต์คาถาและพิธีพราหมณ์อะไรสักอย่างนะครับ และเราก็รู้อีกอย่างก็ว่า พิธีปฐมกรรมที่ใช้ในราชาธิราชเนี่ยไม่ใช่พิธีจับช้างเหมือนในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยามันเป็นพิธีอีกพิธีหนึ่งซึ่งมีชื่อเหมือนกันแต่ให้ผลต่างกันสิ้นเชิงนะครับพิธีจับช้างนี่ให้ช้างเชื่องพิธีปฐมกรรมทำกับคนให้คนตายนะครับหลั่งน้ำที่เท้าให้คนตายนะครับ แล้วพิธีนี้ก็ไปปรากฏในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงจับ พญาละแวกเจ้าเขมรมาตัดศีรษะแล้วเอาน้ำมาล้างพระบาทอันนี้จะเห็นว่าต่างกับพงศาวดารมอญนะครับมอญเนี่ยเอาน้ำล้างพระบาทตกลงไป ที่ศัตรูข้างล่างและศัตรูก็ตายแต่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงโหดกว่านั้นก็คือตัดศีรษะศัตรูแล้วเอาเลือดมาล้างเลยนะครับไม่รอให้เอาน้ำไปล้างลงไปข้างล่างแล้วให้ศัตรูตายนะครับอันนี้อาจจะสะท้อนว่าทรงเครียดแค้นอย่างมากแต่ในหนึ่งอาจจะสะท้อนเหมือนกันว่าพิธีปฐมกรรมเนี่ยมันอาจจะมีหลากหลายสูตรนะครับมีทั้งสูตรใช้น้ำนะน้ำนี่อาจจะเป็นน้ำที่สาบหรือว่าเสกเอาไว้แล้วว่ามีเวทมนต์ว่าไปโดนใครทำพิธีอย่างนี้จะต้องตายหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือตัดศีรษะเอาเลือดมาล้างเลยนะไม่ต้องใช้พิธีอะไรทั้งสิ้นเป็นการข่มเขมร ให้รู้ว่าอย่าทำอย่างนี้อีกนะครับพิธีปฐมกรรมเนี่ยอย่างที่ผมบอกคนก็เถียงกันมันมีตัวตนจริงหรือเปล่ามันพิธีคล้องช้างหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยได้ศึกษามาได้ผลอย่างนี้แล้วผมขอวิเคราะห์ว่ามันมีจริงอยู่แล้วครับพิธีปฐมกรรมเนี่ยก็คือการฆ่าศัตรูและปราบศัตรูอย่างนี้นะคือใช้น้ำใช้เลือด เพื่อที่จะทำให้ศัตรูตายไปอย่างนี้มีจริงๆนะครับแต่มันไม่ได้ตกทอดมาถึงสมัยของเราอีกต่อไปแล้วนะครับอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือว่าพิธีปฐมกรรมที่มอญใช้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงรู้วิธีนี้ได้ยังไง วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีการที่มอญใช้นะครับแต่เราอย่าลืมว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือพระองค์ดำเนี่ยเคยตกเป็นตัวประกันที่หงสาวดีมาก่อนหงสาวดีเนี่ยเป็นเมืองมอญเก่าแต่ในสมัยพระเจ้าบุเรงนองนะครับซึ่งเป็นเจ้าพม่าเนี่ยได้ยึดเมืองมอญเอาไว้นะแล้วก็เอาหงสาวดีเมืองหลวงมอญเนี่ยเป็นที่ประทับให้องค์ประกันต่างๆมาอยู่ในราชสำนักรวมถึงองค์ดำหรือพระนเรศวรมหาราชด้วยในเวลานั้นแม้ว่าหงสาวดีจะกลายเป็นเมืองพม่าไปแล้วแต่คนมอญก็ยังอยู่นะครับรวมถึงบุคคลสำคัญคนหนึ่งก็คือพระมหาเถรคันชองซึ่งในต่อมาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศอิสรภาพทรงหนีจากหงสาวดีก็เชิญเอาพระมหาเถรคันชองพระภิกษุมอญมาอยู่ด้วยกันที่กรุงศรีอยุธยาตั้งเป็นพระวรรณรัตน์นะเป็นพระสังฆราชาซึ่งมียศศักดิ์สูงน่าจะที่ มีวิชาความรู้เกี่ยวกับเมืองมอญอยู่ด้วยเยอะแยะนะครับอย่างไรก็ตามด้วยความใกล้ชิดของทั้งสองท่านนะครับทั้งพระมหาเถรกันช่องกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยในช่วงที่พระองค์เป็น องค์ประกันอยู่ที่หงสาวดีด้วยแล้วก็กลับมาที่กรุงศรีอยุธยาด้วยอาจจะมีการถ่ายทอดวิชาปฐมกรรมของมอญเอามาใช้ที่กรุงศรีอยุธยาด้วยและหลังจากนั้นเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงล้างแค้นที่มีต่อเมืองเขมรได้สำเร็จแล้วก็ทรงใช้วิชามอญคือวิชาปฐมกรรม ปราบเขมร ให้ราบคาบนะครับหลังจากนั้นนักพระสถาเนี่ย ก็สิ้นพระชนไปนะเมืองเขมรนับแต่นั้น ตกเข้าสู่ยุคมืด จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเรียกว่าเป็นยุคมืดก็ได้ สิ่งที่เรียกว่าคำสาปเขมรเนี่ยนะครับ ผม อาจจะวิเคราะห์อย่างนี้นะครับว่า มันอาจจะอยู่ที่พิธีปฐมกรรม ซึ่งสมเด็จพระนเรศวรได้กระทำไว้กับนักพระสัตถาหรือพญาละแวกนั่นเองแหละครับ เอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์รายการ The Seeker ของเราด้วยนะครับ รายการของเราเกี่ยวข้องกับการเจาะลึกนะค้นหาความจริงที่หลายคนไม่ทราบในเรื่องที่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ลึกๆแล้วมันมีความไม่ธรรมดาซ่อนอยู่ครับ